ตีสิบ
เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใครเล่า จะมาเห็นใจ อย่างจริงใจ
ผมบอกเขาทุกที
ว่า
บอกขออย่างเดียวอย่าพูดว่ามึงไม่รู้เหรือพ่อกูคือใคร
เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร
ถูกไหม
คุณชูวิทย์กำลังด่านักการเมืองว่าเป็นหมานะครับ
ถ้าฉันมีชื่อเสียงผู้คนคงเข้ามาหา ล้อมหน้าล้อมตาผู้คนคงสนใจ ถ้าฉันเงียบเหงาผู้คนคงห่างไกล ความรักความเห็นใจมีบ้างไหมโปรดแบ่งปัน
พ่อจับผมไปเข้าโรงพักเลย ครับ
พ่อจับลูกเข้าโรงพัก
ใช่
เด็กๆอย่างเงี้ยเล่น20,000เลยนะมึงระวังดีๆนะที่มึงทำไว้เดี๋ยวไปตกกับน้องมึง
เพราะฉะนั้น
นักการเมืองแต่ละคนมีสีครับคุณชูวิทย์สีอะไรครับลึกๆ
ผมสี
ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร
ท่านผู้ชมครับช่วงสนทนาของเราในวันนี้เรามานั่งสัมภาษณ์กันนอกสถานที่ครับเนื่องจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกจับตามองตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งที่เขาประกาศตัวเป็นคนแรกอย่างชัดเจนว่าขอให้เลือกเขาเข้ามาเป็นฝ่ายค้านเป็นครั้งแรกนะฮะที่มีการประกาศอย่างนี้และหลังจากนั้นก็แน่นอนครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็ได้เป็นสสสมใจและก็ยังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับรัฐบาลใหม่กับสื่ออย่างดุเดือดตรงไปตรงมา หลายๆคนอยากรู้ว่าถ้าเป็นเรื่องของลูกๆ ก็จะเปิดเผยเรื่องราวของลูกๆและความเป็นพ่ออย่างตรงไปตรงมาหรือไม่ วันนี้ครับเราเชิญเข้ามาพร้อมลูกทั้ง4คนที่กำลังเป็นที่จับตามองของสื่อและสังคมเรียกว่าดังในชั่วข้ามคืนหลังจากที่คุณพ่อได้เป็นสสวันนี้มาทั้งครอบครัวครับขอเชิญท่านพบกับคุณชูวิทย์และลูกๆทั้ง4ครับต้นตระกูลเติมตระกูลตระการตาและต่อตระกูล KamolDavis ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมบอกเขาทุกที
อะไรนะฮะ
ผมบอกเขาทุกที
ว่า
บอกขออย่างเดียวอย่าพูดว่ามึงไม่รู้เหรอพ่อกูคือใคร
<laughs>
ขออย่างเดียว
เคยพูดไหมมีใครเคยพูดไหมพวกเรา
ไม่มีฮะ
พ่อเขาพูดแบบนี้สอนครับผมไม่เคยพูด
ว่า อย่าพูดอย่างนี้ เพราะ
ไปโดนตำรวจจับอยู่ที่จราจรขับรถอยู่อะไรเงี้ยเจอใครตาจาเป็นหมดยกมือไหว้อย่างเดียวยกมือไหว้ขออนุญาตครับผมผิดไปแล้วครับต้องพูดอย่างนี้
ห้ามบอกว่า
นี่คนนี้ขึ้นโรงพักเลย
ตะเหรอฮะ
ขึ้นโรงพักจ่ายสตางค์ต้องจ่ายที่โรงพักเลย
โดนจับมาแล้ว
โดนจับแล้วไปขึ้นโรงพัก
หมายความว่าคุณชูวิทย์บอกลูกๆเลยห้ามเบ่งใช่ไหมฮะ
เบ่งไม่ได้ เบ่งไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมครับ
ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะไปเบ่งได้ยังไงเพราะเป็นลูกผมคนเขาจับจ้องไงเล่นพ่อไม่ได้ก็เล่นลูกได้
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะพอขึ้นโรงพักปุ๊บนะขึ้นโรงพักห้วยขวางโดนที่ห้วยขวางขึ้นไปเสร็จไปใจพอเห็นบัตรประชาชนยังไม่มีใบขับขี่
โอ้
เขาเอาบัตรประชาชนไปใช้เอาเรื่องมันไม่ใช่นี่อ๋อลูกคุณชูวิทย์ครับเขาลดให้200จะลงที่โรงพักเลยจ่ายที่โรงพักก็จ่ายมีใบเสร็จมีอะไรเรียบร้อย
ไปจับ แล้วตะไม่บอกกันลูกว่าพ่อหนูเป็นใคร
อ๋อไม่ได้พูดค่ะ
เขาดูนามสกุลเขารู้แล้วเขาถามไหมว่า
เขาถามว่าแบบเป็นลูกสาวเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกอ๋อใช่ค่ะอะไร ค่ะ
ลูกสาวแสนสวยเอาเดี๋ยวเรียงก่อนนะฮะต้นนี่คนโตนะครับเติมนี่คนกลางนะฮะแล้วก็ตะก็คนกลางแล้วเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวใช่ไหมครับต่อในคนเล็กน้องนุชสุดท้องอยู่ข้างหลังโน่นนะฮะ
ครับ
คือทั้งสี่คนนี้หลังจากที่คุณพ่อได้รับเลือกสื่อพุ่งเข้าหา
ครับ
รวมทั้งตีสิบด้วยพุ่งเข้าหาทันทีเลยดังขึ้นมาในชั่วข้ามคืนแต่ว่าในสื่อออนไลน์ทั้งหลาย
ครับ
ตะนี่เป็นดาราไปนานแล้วใช่ไหม
โอ้เขาดาราดังแล้วเนี่ยอยู่ในตา
นะฮะเป็นเพราะคุณเป็นหน้าตาดีสวย
คือตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว
อันนี้อะไรฮะเป็นใน Facebook หรือว่า
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะในแนวนั้นค่ะ
แฟนคลับ ท่านผู้ชมฮะ คุณตะลูกสาวคุณชูวิทย์เนี่ยที่พวกเราไม่ค่อยรู้จักนะแต่ในสื่อออนไลน์ทั้งหลาย ทุกคนรู้แล้วนี่คือแฟนคลับทำให้
ตลกมาก
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเธอหน้าตาดีนะครับแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมเขา ชื่นชอบตะตรงไหนครับทำไมเขาถึงเป็นแฟนคลับมาอย่างนี้ฮะ
ไปละ
ลูกนี้ไม่ดีเหรอลูกนี้ไม่ดีนี่
ก็ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยเอาลูกนี้สวยไหม
ไม่สวยค่ะ
ลูกนี้เอาไม่สวยอีกเหรอ
ไม่สวยค่ะ
สวยครับ
เลยสวย
ใช่ได้
นี่แล้วรูปนี้นะฮะนี่เป็นเพียงบางรูป ใครเขาเข้ามาชื่นชมตะในรูปแบบไหนยังไงครับ
คือเขาก็แบบเป็นคนชอบเป็นคนยิ้มอะไรเงี้ยยิ้มสวยยิ้ม แล้วเขาชมเราเราไม่ได้ชมเองเขาชมมา
เขาชม เขาชมมา
ยิ้มเลยเนี่ย
ยิ้มเลย
ไม่ชอบให้ ค่ะก็เป็นคนยิ้มชอบยิ้มอะไร
นี่คุณชูวิทย์ไม่ต้องดีใจมากนะครับเป็นเพราะเขาได้แม่มาเยอะครับ
ครับ ครับ
<laughs> เขาไม่ได้ได้พ่อมาเยอะแต่วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องการเมืองมากเราจะพูดเรื่องชีวิตในครอบครัวเพราะว่าพวกเราได้เห็นคุณชูวิทย์พูดเรื่องการเมืองในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเต็มๆ
ไม่คุยไม่คุย เอาครอบครัว โอ้โหพูดแล้วเวียนหัวเลย
ไปที่ไหน พูดเรื่องเวียนหัว
พูดแล้วเวียนหัวเลยเพราะผมต้องพูดเยอะเพราะบางคนไม่เข้าใจไง พูดเรื่องสนุกดีกว่าเรื่องการเมืองมันเครียดเนี่ยเครียดอย่างนี้เลย
เลย
ตามโปสเตอร์
ขับรถอะไรก็เครียดไปหมดนะฮะ
ครับครับครับ
อุ้มสุนัขอุ้มหมาตัวนั้นที่บอกดุมากใช่ไหมหมาตัวนั้นถามใช่ไหมหมาที่บ้านเหรอ
ครับ หมาผมเหรอนิสัยมันคล้ายๆผม
ฮะ
ไม่รักสันโดษ
รักสันโดษ
รักสันโดษแล้วก็อย่าไปยุ่งกับมันมันไม่ค่อยชอบยุ่งกับใคร ถ้ามายุ่งกับมันแล้วมันก็กัดเลยแล้วมันไม่เห่าด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เห่ามันขึ้นจับแขนเลย
บูเทเรียตัวนี้บอกว่าดุมากๆไม่ทราบว่าจะดุกว่าเจ้าของหรือเจ้าของดุกว่าก็ไม่รู้แต่ได้ข่าวว่าในช่วงหลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมานี่เขากัดคนมาแล้ว
ครับ ครับครับ ครับ
2-3 คนใช่ไหมฮะ
กัดคนงะกดคนไปแล้วเกือบ4 คน
4 คนครับสุนัขตัวนี้ที่เราเห็นในโปสเตอร์นะฮะบูเทเรียชื่ออะไรฮะตัวนี้ชื่ออะไร
4 คนนะ ครับ ชื่อโมโตโมโต้
โมโตโมโต้เนี่ยนะฮะที่เอามากระทบกับนักการเมืองคนอื่นเนี่ยฮะ
ครับ
กัดคนมาแล้ว
บางคนไปกินข้าวไงแล้วไปเอาให้มันกินมันก็นึกว่าไอ้ที่มันกินอยู่เนี่ยคนกินอยู่เนี่ยของมันไปแย่งมันกิน เวลากินอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่ากินกินแล้วไปโยนให้มัน มันมีมารยาทมากนะมันเข้าใจว่าไอ้ที่คนกินอยู่เนี่ยเป็นของมัน
กระโดดกัดเลย
มันก็กัดเลยเพราะว่าจริงๆที่คนกินอยู่ไปแย่งมันกิน
โอ้
ถ้าจะให้มันกินก็ต้องยกให้มันกินเลย
ตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้นอย่าไปทำเป็นกินแล้วแต่มันกินของตัวเองแล้วไปเอาให้มันกิน
อ๋อมันจะเข้าใจผิดเราได้
ครับครับ
มีนัยยะทางการเมืองไหมอันเนี้ย
วันนี้เราไม่คุยเรื่องการเมือง
ไม่คุยเดี๋ยวตอนท้ายอาจจะถามนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ถามซะเลย อย่าดีกว่าเดี๋ยวไว้ตอนท้าย ท่านผู้ชมสงสัยไหมฮะลึกๆแล้ว นักการเมืองแต่ละคนมีสีครับ จะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าคำถามสุดท้ายผมจะถามคุณชูวิทย์ว่าลึกๆแล้วจริงๆแล้วคุณชูวิทย์สีอะไรเดี๋ยวค่อยตอบตอนท้ายเดี๋ยวค่อยมาคุยตอนนี้
ครับ ผมคอยเตือนเขาเสมอว่าเป็นลูกชูวิทย์เนี่ยต้องระมัดระวัง เราจะไปทำอะไรเราอย่าไปกลางอย่าไปแสดงอะไรเวลาไปเที่ยวไหนเนี่ยไปเหยียบเท้าใครก็ต้องให้ยกมือไหว้ด้วย ตอนนี้จริงๆอ่ะเพราะชอบเที่ยวเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมห้ามไม่ไหวก็ไปอะไรเงี้ยนะไปเหยียบเท้าใครไปชนไหล่ใครก็ต้องยกมือไหว้ขอโทษครับ ต้องอย่างนี้ตลอดต้องอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ไม่ไปกลางไม่ไปพูดจาอะไรอย่าไปเหมือนพ่อลูกอย่าไปเสียดสี อย่าไปประชดประชัน
ปากร้ายปากคอเราะรายนี่ไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เรายังเด็กอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ สถานที่แห่งนี้ก็คือ ฟังกี้วิลล่านะฮะ พวกเราเคยมาแล้วแน่นอนนะฮะของคุณตันเขานะฮะสถานที่ตรงนี้นะฮะเช่นครับ
วันนี้อายุยังไม่ถึงนี่
ไม่เคยค่ะ
เอามาไม่ได้ไม่เคยมาทีทั้งไม่
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมา
เคยมาไม่เคยมานะฮะ
มีถึงผมคนเดียว
อ่ะต้น เคยมา
ครับ
ฮะเคยไปเหยียบเท้าใครไหมฮะ
มีครับก็เหยียบปุ๊บก็โทษครับพี่ครับอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอ้ มาที่นี่เคยเหยียบไหม
ก็มีครับ
โอ้เหยียบแล้วเหรอ
มีทั้งเขาเหยียบทั้งผมเหยียบแต่ว่าเหยียบปุ๊บผมก็หันไปขอโทษครับอะไรครับผม
ขอโทษนะขอโทษว่าสถานที่พอกลางคืนที่นี่มันจะแน่นมากใช่ไหมฮะเพราะ
ใช่ ใช่ครับ
พอคนแน่นก็กินเหล้าด้วยอะไรด้วยใช่ไหมไม่เหยียบเขาเขาก็เหยียบเรา
นั้นนะฮะ ครับ แล้วก็ต้องขอ
ต้องขอโทษตลอดต้องยกมือไหว้ตลอด
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นลูกนักการเมืองโดยเฉพาะจากนี้ต่อไปใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ ก็ก่อนเรียนเซนโย
ซึ่งเกษตร
คนนี้เรียนเซนกระเบียน
อ๋อครับแล้ว
ก็นี่แหละ
ทำไมถึงส่งเข้าไปเรียนต่างประเทศ
ก็คุณเข้าใจมาว่าเวลาเรียนโรงเรียนไทยเนี่ยเขาก็บอกครูชอบจับจ้องเขา ว่าเป็นลูกชูวิทย์อย่างนี้ต้องถามเขาเอง
ทำไมใคร ป้ากระดาษเกิดอะไร
ได้
ป้าคะ
กัน
ก็คืออันที่จริงก็ไม่มีอะไรค่ะก็คือเขาจะแบบเหมือนกับ เราจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นตัวเด่นมากกว่าอะไรเงี้ยเวลาเราพูดกันหลังห้องอะไรเงี้ยก็จะโดนเราจะโดนก่อนอะไรเงี้ยเหมือนกับเด่นออกมาใช่ค่ะ
เพราะนามสกุลเรา อ๋อเพราะนามสกุลเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่จริงคุณครูก็รักตะ
ดีรักตา
ค่ะ
ใช่
แต่เห็นบอกมีไหมบอกว่าไม่ชอบคุณพ่อมีไหม
อ๋อก็มีกันนะกันแหนนิดหน่อยค่ะ
เพราะอะไร
มีบอกไม่เลือกพ่อเหรอ
เออ
มีไหมฉันไม่เลือกพ่อหรอก
มีมันก็ต้องมี
เลยมีไม่เป็นคนมาพูดตรงๆเลยบอกว่าคนนี้ลูกชูวิทย์ไอ้ไปบอกพ่อด้วยนะไม่เลือกเบอร์ห้องเบอร์5ไม่เอาเลย
ก็ส่วน มากเขาจะแบบพูดมากอ่ะเหมือนพ่อเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต้องตีงูกระทบคาด
อ๋อ
เสียดสีมาถึงพ่อแต่ไม่เป็นไรผมชอบ
อ๋อ
เดี๋ยวสิก่อน
อย่างนี้ผมชอบก็เลยได้ไปเรียนอังกฤษก็เลยส่งไปเรียนอังกฤษ
อืม
ไปที่อังกฤษผมบอกว่าเฮ้ยไปที่อังกฤษแล้วอย่ามีปัญหานะครูที่นั่นไม่รู้จักพ่อแล้วนะ
ที่สำคัญ
เรื่องพ่อไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่เกี่ยวตัวใครตัวมัน
ครับ
คนไหนพูดน้อยสุดในนี้ที่ไม่เหมือนพ่อที่สุด
คนนี้
เติมเหรอ
ไม่ค่อยได้พูดหรอก
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไม่พูดน้อยไงพูดน้อยต่อยหนัก
ยัง
เนี่ยคนนี้แหละ
คนนี้ต่อยหลัง
ใช่บางทีไปโรงเรียนโดนเพื่อนล้อไง ไอ้อุ้ม
ทำไมเรียกว่าไอ้อุ้ม
ไอ้อุ้ม ไอ้แฉ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพื่อนล้อไงอุ้มไอ้ซวยอุ้มนี่คือสมัยก่อนผมถูกอุ้มไง
ไอ้สวยไอ้สวยก็มี
อ๋อ
ถูกอุ้มเขาก็เลยเรียกไอ้อุ้ม
อ๋ออ๋อ
แฉไอ้แฉ อะไรอย่างเงี้ยถูกล้อ
คนนี้จะโดนเรียกไอ้แฉ
เรื่องนี้ของผม
เรียกไอ้แฉ
ก็คือตอนนี้บางทีเพื่อนที่อาสัมศรีราชาก็ยังเรียกผมนี้อยู่เลยเจอแชร์แชร์เป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าพ่อเป็นนักแฉคนอื่น
<laughs> คือ ใช่คือตอนนั้นพ่อแฉแล้วคือข่าวก็ออกว่าชูวิทย์แฉพอเพื่อนอ่านชูวิทย์แฉเขาเลยตั้งฉายาให้ผมว่าแฉ เนี่ยเขาเลยเดี๋ยวนี้เลยเรียกติดกันนะว่าไอ้แฉเป็นไงบ้างไอ้แฉ
ไอ้แฉ
ครับ
เดี๋ยวนี้อาจจะมีฉายาใหม่
โอ้ อะไรครับ
ไอ้ค้าน เพราะว่ามันเป็นฝ่ายค้านไง
แต่แน่ๆก็คือการเลี้ยงลูกคุณชูวิทย์โฉงฉางมากทางสื่อดุเดือดเลือดพล่านเวลาคุยเนี่ยไม่ครณาใครเลยไม่กลัวใครเลย แล้วในความเป็นพ่อนี้เลี้ยงลูกแบบดุเดือดแบบนั้นหรือเปล่า
ผมเลี้ยงลูกเนี่ยสบายสบายสบายมากนะ ในบ้านผมนี่ประชาธิปไตยเยอะมากแล้วแม้กระทั่งว่าจะไปลงคะแนนอะไรเนี่ยผมก็ปล่อยเขาคิดเอง ไม่เคยที่จะไปบอกไม่เคยจะไปสร้างกรอบ
ไม่ได้บอกให้ทุกคนเลือกเบอร์5
ผมจะ
ไม่
ไม่ได้บอก
ก็
ผมบอกอยู่แล้วแต่เขาจะไปผมจะไม่ได้บังคับเขา
แต่ไม่บังคับ
ไม่ได้ไปบอกเขาบอกเฮ้ยต้องไปเลือกเบอร์5นะแต่ว่าผมบอกเขาว่าเขาต้องไปคิดผมต้องพูดเหตุผลให้เขาฟัง ต้องพูดให้เขาฟังและให้เขาเข้าใจว่าทำไมจะต้องเลือกผม
คุณชูวิทย์หาเสียงกับลูกยังไง
โอ้ผมหาเช้าหาเย็นเนี่ย จริงๆผมหาเช้าหาเย็นเลยเนี่ย
พ่อพูดกับเรายังไงบ้างเติมพ่อพูดกับเราว่าให้เลือกพ่อด้วยเหตุผลอะไร
ก็พ่อไม่ค่อยบอกให้เรียกแต่คือผมด้วยความเป็นลูกด้วยแหละครับแล้วเห็นพ่อทำเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ ชอบแบบอยู่ในใจอยู่แล้วอะไอดอล
เป็นไอดอลเลยเหรอ
ไอดอลเลยครับ
ไม่ได้เอาใจจะขอตังค์20,000วะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่นะ
ไอดอลเลยครับ
เป็นไอดอลทำไมคุณพ่อดีตรงไหนในความรู้สึกของเราอันนี้เพื่อเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ที่เป็นภาพที่เราเห็น จากภายนอกด้วยนะ ในทัศนะของเติมพ่อเป็นไอดอลยังไง
แบบเป็นกันเองแบบเหมือนเพื่อนเล่นเหมือนเพื่อนกันนะครับแบบเล่นกัน อยู่ครอบครัวเหมือนเพื่อนกันนะครับ
ไม่ดุเหรอ
ก็ดุถ้าทำผิดอะดุแต่ถ้าเกิดแบบเล่นกันก็ไม่ดุหรอกครับ
อ๋อ ไม่ดุเหมือนที่พวกเราเห็นหน้าตาแบบมีเลข11อยู่ตรงเนี้ย หน้านิ้วคิ้วขมวดไปแล้วนั่นนะ ตะละนี่ไม่รู้ว่าลูกแง่แง่แง่อยู่แล้วใช่ไหม